ซันโตชา ร่มรื่นมากเลยค่ะ อยู่ที่อำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โอ้ย ดูอันนี้นะคะ คีย์การ์ดตรงนี้จะเป็นหนังหนังเลยนะคะ ห้อง ห้องน้ำแล้วก็สุขภัณฑ์นะคะ ด้านนี้เป็นตู้เย็นนะคะ เขามีน้ำดื่มให้นะคะ แล้วก็จะมีกาแฟให้ มุมนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้านะคะ บรรยากาศสบายค่ะ มีห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับดูทีวีนะคะ เขาจัดได้สวยงามนะคะ ด้านนู้นเป็นเตียงค่ะ แล้วก็จะมีทีวีตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับห้องพักที่มาเป็นครอบครัวนะคะ ด้านนู้นก็นอนได้สองนะคะ พอเราหันมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีอีกเตียงหนึ่งนะคะ ก็นอนได้อีกสองคนค่ะ ทั้งหมดก็สี่ท่านนะคะ ถ้ามีลูกก็จะนอนด้านล่าง นอนเล่นด้านล่างได้นะคะ ออกไปชมวิวนะคะ แล้วก็นั่งชมทิวทัศน์ตรงนี้ได้นะคะ สวยมากเลยค่ะ อืม เหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อนในวันหยุดนะคะ สวยค่ะ แนะนำค่ะ ตอนเช้าก็จะมีอาหารเช้าให้นะคะ ส่วนห้องด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่สำหรับ เป็นห้องเดี่ยวนะคะ โอ้ มี มีน้ำดื่ม มีอะไรให้นะคะ แล้วก็มีทีวีให้ค่ะ อันนี้สำหรับเตียง น่ารักมากเลยนะคะ ห้องพัก ด้านนี้ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นระเบียงที่เปิดออกไปนั่ง แล้วก็ติดชมวิวนะคะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำด้านนู้นนะคะ พักสบายค่ะ อยู่ที่อำเภอปากช่องนะคะ อืม บรรยากาศสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมตรงโซนห้องอาหารนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นโซนห้องอาหารค่ะ ใครจะทานอะไรก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์เช้า มีมุมสระว่ายน้ำด้านนู้นด้วยนะคะ อ๋อ สระว่ายน้ำน่าสบายจังเลยค่ะ มีน้ำปุดๆนะคะ แนะนำค่ะห้องพัก อืม แนะนำร้านอาหารด้วยค่ะ โรงแรมซันโตชาค่ะ อืม ดอกไม้ที่นี่งามมากเลยนะคะ กุหลาบเป็นพวงเลย อันนี้จัดเวดดิ้งได้เลยนะคะ สวย
ทำพิธีเลี้ยงงานเลี้ยง
อันนี้อะโวคาโดที่สวนนะคะ ที่โรงแรมซันโตชานะคะ
อ๋อ ข้าวโพดก็ต้องไปซื้อให้ เออ
โอ้ยอะโวคาโดนะคะ
ก็เพราะว่าเราปลูก ปลูกเปลี่ยนยอดไงฮะ
พันแฮส โอ้
เนี่ย
ทำไมดกจังเลยนะคะ
ดกดกดกพันธุ์นี้ดก
ใช้ปุ๋ยอะไรคะ
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยครับปุ๋ยปุ๋ยนั่นธรรมดานะฮะ
อุ้ย <laughs> เด็ดทีร่วงมาสามลูก
ดินมันแบบ มันชอบดินแดงแดงมั้งไอ้พวก
<laughs>
พอมันพอมันนิ่มแล้วเรา
เออ
เขา
ก็เอามีดลงได้มันก็กินได้แล้ว
อ๋อพันแฮสนะคะ
อ๋อเนี่ย
โอ
อ่าพันธุ์แท้ที่ขายในตลาดอะฮะ
้ ขายแพงอยู่นะคะ ลง
โอ้แพงมันขายเป็นลูก
แพงอยู่ค่ะ ขายเป็นลูก
ครับ
บ้านเราทำไมมันไม่ออกลูกสักทีวะ
ปลูกไม่รู้เปล่า
ฮะผมไปซื้อกิ่งมา
ปลูกไม่ถ้าซื้อกิ่งมันสองปีมันน่าจะออกลูก
เดี๋ยว
ก็ประมาณเนี้ยฮะ
ครับสองปีสามปี
แต่มันสูงนะ แต่มันไม่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เว้ยแม่
อืม
นี่
เราเอาเอาเอาขี้วัวนั่นแหละ
ครับก็เลยเอาขี้วัวขี้วัว
อ
ขี้วัวซัดซัดครั
ไปบูร
ืม
บ
นี่นี่
มาอยู่ก็เลยมาปฏิวัติ
ดกดก
อืมนี่ลูกใหญ่ๆอ่า
โอ้ ดก โอ้
อ่าเนี่ย
โอ
อืมฝั่งเนี้ยสวย
้ดอกไม้สวยค่ะ
อืม
สวย
ดอกไม้สวยมากเลยแดงแป๊ดเลยนี่
ดูดอกนี้
อ๋อ
เขาเรียก Lady Pink
Lady Pink ค่ะกุหลาบ
อ่า เอามาจากสวนสิริกิติ์
โอ้ เป็นพันธุ์หายากนะคะ
ซื้อพันธุ์มา อ่า
สวยเป็นชมพูเลยอ่ะสวยมากเลยนะคะ
สวยมากฮะ แรกเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศ
นี่อะไรเนี่ย
ของ โรงแรมนะคะ
อันนี้พันธุ์ดอกไม้ป่าของอังกฤษนะฮะกุหลาบป่า
เนี่ย
พันธุ์ดั้งเดิมของเขามันจะไม่ซ้อนแต่สีมันสวย
กุหลาบค่ะ อันนี้เรารีวิวดอกกุหลาบเลยนะคะ
สีมันนะ โอรส
อ่า
โอ้ อันนี้เป็นชั้นเลยอ่ะ
อ่านี่ก็เหมือนกัน
นี่นี่นี่ เป็นชั้นเลยอ่ะ
ไอ้นี่พันธุ์นี่จะหอมมาก
โอ้ยหอม
อ่า
เป็นฉันและเป็นเธอเหรอจ๊ะ
นี่ อืม สวยมากเลยนะคะ
อ่าหอมหอมมากเช้าเช้านี่โอ้โหกลิ่น
ชมพูอ่อนหอมมากหอม
กินเนาะ
แล้วดกด้วยนะคะ เป็นพวงเลยเนี่ยเป็นพวงเลย
ครับครับ อ่า
นี่ก็สวยค่ะ อันนี้ต้นพยุงนะคะ
ตอนนี้ตัดได้หมดแล้ว
แล้วฮะเมื่อก่อนเห็นว่ามีกฎหมาย
กฎหมายเขาอนุญาตถ้าคุณปลูกนี่
เขา เขาปลูกเอง
เขาปลูกของเราเอง
ขอให้อยู่ในที่ดินที่มี
เขาปลูกเอง
ของเรา
เอกสารสิทธิ์
หมายถึงว่าในป่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ในป่าไม่ได้
เราไม่ได้ไปตัดของคนอื่นแต่ว่าเรา
ไม่ได้เนาะ
ไม่ป่ายังผิดอยู่
เราปลูก
อืมวูด
คอปเปอร์บูท
อ่า
อืม แข็งแกร่งเหมือนทองแดงนะคะ
อ่า
นี่สวนของเขาสวยมากเลยนะคะ อืม
มันเรียกมันเรียกเดดแบ็ก
สวนเขาสวยมากเลยนะคะ
ผมเอา
นี่โป๊ยเซียนดอกอย่างใหญ่มากเลยนะ
เออไปเสียนยักษ์ครับ
เทียบกับมือนี่แบบใหญ่ใหญ่เท่ากำปั้นเลยอะ ใหญ่เนี่ยใหญ่มากเลยอะ
พันอะไรวะเนี่ย
โป๊ยเซียน
อืมเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะลูก
อืม ชมพูแป๊ดเลย สวย ทันทันตะวันพันแคระนะคะ
ตะวัน
เขาซื้อมาจากต่างประเทศนะคะ อืม นี่นี่นี่เกือบใกล้ใกล้ได้เมล็ดแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเมล็ดมาเพาะได้
เนี่ยกำลังมีเม็ดกำลังมีเม็ดใช่ ใช่ใช่
<laughs> นะคะ อืม สวยค่ะ ซันโตชา
ความอดทนสูง รู้หมดนะ